ต้องรีบปิด คือถ้าเราไม่ได้เราก็ไม่ควรให้ใครได้นะครับ เราดึงได้นะ โอ้โหลากกลับมาตึงๆจังหวะนี้ โอเค เราเล่นให้เพื่อนได้ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เราก็ใช้อันติดึงมาเลย
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้ก็ผมโซลาก้านะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Kaja นะเล่น อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะครับ Kaja นี่สามารถนำไปเล่นเป็น โรมมิ่งแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับผม ตอนนี้ผมเอามาเป็น Kaja เวทนะครับผมก็บอกเลยว่าเวทแรงๆแบบแซ่ฟาดทีแบบ บอกเลยว่าแสบ ตอนนี้เจอชู เจอชู เจอชูอาดัม โหเราโดนตอดหนักนะ เขามีขวานด้วยเนี่ย แต่ได้อยู่ฮะ ตัวเราดูดเลือดได้นะ จาก skill หนึ่ง แล้วก็แซ่ฟาดไปหนึ่ง step แดดออกมา ต้องสไลด์หนีก่อน ก็คือแลกกันนะ เจ็บๆไป Kaja นี่บอกเลยว่า ผมว่าตัวละครมันอย่างที่ผมพูดไปใน tier list นะครับ ก็คือตัวมัน ultimate มันสั้นไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ เยอะเลย ว่าไงอาดัมเขาปิดเราได้นะเราก็ต้องระวังแล้วนะ เดี๋ยวไหมล่ะ จะสวนกันไหมล่ะ เหมือนจะมีใครมาเติมนะครับ เมื่อกี้เพื่อนติ๊กบอกอยู่ เราก็ต้องรอฟื้นฟูมาก่อน โอเค เบน มีเบนส์มา ขอขโมยหน่อย หรือว่าขโมยได้นะครับ กูฟ้าได้ เหมือนชูจะรอเราหรือเปล่า เหมือนชูหายนะ โอ้โห รอจริง ไอตัวนี้มันรอจริงรอจัง ไอตัวนี้มันรอเอาเรื่อง รอนานจัด รับแทนดี โอ้ย โดน โดนหน้าหน้าเลย โอ้โห ยังจะเอา อ้าว เล่นอะไรอาดัม จะเตะใครอะเมื่อกี้ โอ้โห เตะเข้าบ้านมา เราเรียกปูก่อน ก่อนที่จะไม่มีเวลาได้เอา
夜明けは我と共に到来した。
เพิ่มเลือดไปก่อน
Double kill.
ขอดูเลือดหน่อย
逃がさないぞ。
ไปเจอกันข้างนอกเพื่อน
会えて嬉しいよ、ラファエル。
สโล ยังจะเอาอีกเหรอ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เราก็ใช้อันติดึงมาเลยแบบเขาเรียกแซ่ดึงมาเลย เราจะลากมาก็ได้นะแต่เราไม่ลากดีกว่าเดี๋ยวลิเลีย skill พลาด เรายืนนิ่งๆดีกว่า เพราะยังไงก็ตายอยู่ละ อันนี้เพื่อนเราได้นะเราปล่อยเลยเราก็ยืนกดดันเลนต่อไป ทำตัวให้เขามาสนใจเรานะ หลบก่อนเดี๋ยวจะตาย เดี๋ยวหิวเงินน่าจะตายเอา โอ้โหอาลูกาพี่สดเกิน พี่ก็ตึงเกินพี่ เรียบร้อยตัวตึงเราไปแล้ว ข้อเสียของ Kaja เวทนะครับเวลา late game แล้วมันเล่นยากนะฮะ เพราะว่ามันเวลามันจะไป ultimate ใส่ใครมันก็ต้อง flick เข้าไปแล้วถ้าโดนเขาแบบ เปิดอะไรเงี้ยก็จบเลยนะครับผมตัวบางมาก อย่างที่ถ้าถ้าชูเกิดเนี่ยชูออกเจาะเกาะออกดาบไอออกดาบเขียวได้อะไรเงี้ยเขาเตะผมนี่ผมตายเลยนะ มันไม่ได้ถึกนะครับ Kaja เวทนะก็แรงๆอ่ะแต่ไม่ถึก
会えて嬉しいよ、
เราต้องรักษาระยะนิดนึง เบนอยู่ล่าง สามตัว แถวแถวกลางนะครับสามตัวชูไปละ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep ก่อน โอเคลิเลียนน่าจะรอดนะครับ เราเคลียร์ creep ให้ป้อมมันชนไปให้ creep มันชนป้อมไป โอเคลิเลียนเราไม่น่าเข้าเลย จริงๆเราต้องป่วนนะครับ เก็บนะชู
Your team destroyed a turret.
โอ้โหกลับไปก่อน ผมจะพยายามไม่จ่าย flick เล่นนะครับเพราะว่าจริงๆ flick มันต้องเก็บไว้นะเผื่อจังหวะสำคัญนะครับ แต่จริงเมื่อกี้เล่นก็ไม่ผิดนะครับใช้ flick เล่นไม่ผิดนะ แต่ผมจะเก็บไว้เพื่อเผื่อแบบจังหวะแบบสำคัญจริงๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอดไปก่อนชูน่าจะไม่มี flick ผมเห็นชู flick ไปละตอนเลนกลางนะครับ ตีไหมตีด้วงไหมชู ไม่เอาเหรอโอเค ช็อตไปก่อน
An ally has slain the turtle.
純粋なる稲妻の力を見せてやろう。
เบนอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่แล้วก็กดดันได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคมาละ ลูกพี่มาละ นี่ไงไม่ต้อง ultimate ไม่ต้องดึงก็ได้ จบอย่างเงี้ยแหละ ป้อมแตกครับชิวๆ ป้อมแรกเลน อี เอ็กซ์ พี แบบชิวๆ จังหวะนี้มีสองทางเลือกครับก็คือรอนะรอเอา buff เผื่อมีคนเอา buff แดงไม่ก็ ผมกลับไปเอาปู แต่กลับไปเอาปูน่าจะเป็นทางเลือกที่ safe สุด จังหวะนี้ไป gank ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าทีมเขายังไม่ ไม่กระจายหรือไม่ก็ไม่รวมตัวนะเราก็ ทำอะไรที่มันมีประโยชน์ ต่อตัวเองก่อน ต่อชู skill หนึ่งหมดแล้วก็เข้าไปแจมสักนิดนึงเอาชู dash กลับมาทำไมอ่ะเพื่อน ก็เราตามอยู่นะครับก็คือ จี จี นะ flick ออกไปก็ตายนะครับมันไม่คุ้มนะคือถ้าถ้าเราโดนเปิดอย่างเงี้ยแล้วอะ เรานอนรอเลยนะ <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยมือ ปล่อยมือเลยไม่ต้องเล่น โอ้โหไม่ได้นะ ติดสลงสโล ระยะมันสั้นนะครับ ultimate แล้วก็ดูดเลือดไปก่อน แล้วก็ไม่ลืมที่จะกลับมาเคลียร์ creep หลอดเกิดสามวิครับ หลอดกันแล้ว ทีนี้มีคนไม่ได้เล่นแล้วหนึ่งคนเราชิวๆละ โอ้โหเบนตายเลยเมื่อกี้แรงเกิน เมื่อกี้พี่ก็แรงเกิน
夜明けは我と共に到来した。
เฮ้ยผมกด ultimate รัวๆเผื่อนาตาเลียมานะครับ แล้วก็เช็คไปก่อนหนึ่งทีไม่โดน ไม่ใช่ไม่โดนไม่อยู่
震え上がる暇もないうちに滅びろ。
เช็คไปก่อนสองสองพุ่ม ไม่เจอ
純粋なる稲妻の力を見せてやろう。
รักษาระยะหน่อยเดี๋ยวโดนชูฟิกเตะ
ウルノス、行くぞ。
นาน่าจ่ายอันตินะครับจ่ายทุกอย่างเลยนาน่า จ่ายหมดไม่สนเป็นใคร เราก็ชิ่งไปก่อน โอ้โหเพื่อนเราโดนหมดเลยฮะทีนี้ แล้วไปทำเขาไว้ซะเยอะไง ก็เรียบร้อยเลยทีเดียว เราก็ดึงกลับมา โอเค โอ้โหโดนปิดไปแล้วเพื่อน แล้วก็ตีปูต่อ ตอนนี้บอกเลยว่าเริ่มแรง แซ่เริ่มแรง skill หนึ่งเริ่มช็อตโหดนะครับก็เริ่มได้เขาเรียก ได้ตอดแล้วได้ตอด เจ็บนะเราอะเดินผ่านนะเจ็บนะ ใครอีกเนี่ยเยอะไปหมดแถวนี้มันเยอะไปหมด เจ็บนะตรงเนี้ยเจ็บนะ
貴様、逃げる気か。それは不可能なことだ。
หืม เอาดีเพื่อน มอสไม่มีดูดเลือดเหรอ งานหยาบแล้วครับ เรียบร้อยฮะงานหยาบแล้วฮะ และอารูกะเราไม่มาครับนี่คือ ความหยาบโลนแล้วตอนนี้ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคือการตีหลอดแล้วเพื่อนไม่เพื่อนไม่ได้ตีด้วยนะฮะ
貴様、逃げる気か。それは不可能なことだ。
อยากจะรีบร้อนชนะครับกลายเป็นรีบร้อนแพ้เอานะ เอาแล้ว
Request backup.
มอสเราทำเพื่อ ไม่มีดูดเลือดด้วยนะครับผม กำลังจะออกนะแต่ไม่ทันแน่ๆจริงๆ มันไม่ทันอ่ะจริงๆอ่ะที่รู้ๆอ่ะ โอ้โหจะฟิกไม่ทัน เมื่อกี้เห็นแล้วฮะ เมื่อกี้ทีมเราไม่ได้มากันนะก็เรียบร้อยเลยตุยนะครับผม
Ally has been slain.
悪魔め。
逃がさないぞ。
เราก็เคลียร์คีปไปก่อน ถึงเกมจะล้มแต่เราก็นะ ต้องไปต่อนะครับผม ไหนจะมีนาตรงนาตานะฮะตัวโหดนะ เขาเรียกว่าใบโหดมาก
マップ確認。
悪魔め、震え上がる暇もないうちに滅びろ。
คือจริงๆต้องรวมกันแล้วฮะจังหวะนี้ มันต้องรวมกันแล้วนะมันถึงจะได้เล่นนะไม่งั้นคือถ้าไม่รวมกันสักทีไม่ได้เล่นนะครับผม โอ้โหโดนไปก่อน ซีซีหนึ่ง step มันเอาสุดอยู่แล้วตัวเนี้ย ถอยถอยเพื่อน หลอดเกิดเด้อ
夜明けは我と共に到来した。
ถ้าบวกจนลืมดูหลอดก็เรียบร้อยเหมือนกันแพ้นะฮะ หลอดนี่สำคัญเลยปิดกงปิดเกียร์นี่สำคัญ และยิ่งแบบหลอดสิบสองนาทีนะครับผมก็เขาเรียกอะไร ต้องรีบปิด คือถ้าเราไม่ได้เราก็ไม่ควรให้ใครได้นะครับ เราดึงได้นะโอ้โหลากกลับมาตึงๆจังหวะนี้ โอ้โหแต่โดนระเบิดนาน่าไปก่อนโอเคได้อยู่แต่เราทำหน้าที่แล้ว ยังดีที่เมื่อกี้ทีมเราได้หลอดแต่ทีมเราไปทำอะไรกันขนาดนั้นเพื่อนน่าจะถอยมาแล้วนะตั้งแต่ได้หลอดนะครับผม แต่สงสัยน่าจะบ้าคิวกันจัดนะก็เลยแบบพุ่งเข้าไปเลย เสียหลอดฟรีครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังดีกว่าเขาได้หลอดแล้วก็ปิดบ้านเราเลย แต่อย่างเสียอย่างครับ ถ้ายิ่งแบบมากันแบบไม่ได้เล่นกันแบบทีมด้วยนะทำใจครับบอกเลยว่า ยับยับ แล้วก็ดันป้อมไปก่อนแล้วทำสิ่งที่ทำได้ไปก่อนนะครับผม
You destroyed a turret.
โอ้โหนาน่า บอกเลยว่านาน่าแรงๆละตอนนี้ชิวๆละ damage ชิวๆนะนาน่า อุ้ยโดน slow โดนนาน่าเรียบร้อยไปเลยครับผม เราต้องหาตัวสำคัญจับให้ได้นะครับและให้เพื่อนเล่นนะ ไม่ไรครับทีมไม่เก่งหรือเก่งครับไม่เป็นไรฮะเราก็ต้องเล่นนะต่อไปนะครับผม เราจะไปยอมแพ้กลางทางก็ไม่ได้ด้วย เกมมันห้าห้านะครับผมเราไม่ได้เล่นคนเดียว
会えて嬉しいよ、ラファエ
เดี๋ยวเราหาจังหวะดึงดีๆนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวหลอดจะเกิดด้วยสามสิบกว่าวินะครับผม ต้องพยายามประคองทีมให้ได้นะ ถ้าถ้าทำแล้วทำไม่ได้ก็คือจบนะครับผมเกมนี้ ยับแน่ๆยับแน่นอน
純粋なる稲妻の力を見せてやろう。
เดี๋ยวผมต้องออกของการสักชิ้นละ
悪魔め、逃がさないぞ。
มันเลทเกมแล้วนะครับต้องหาของการละ กันตุยสักชิ้น
夜明けは我と共に到来した。
ถอยเพื่อนโอเคมีคนโดนเปิดก่อนหนึ่งคนแล้วนะครับผม งานหยาบแล้วครับทุกคน
Double kill. Our inhibitor turret is under attack.
ตอนนี้ผมดูก่อนเผื่อมีคนจะจบบ้านโอเคไม่มีครับ เราก็ลากมาปิดเลยตัวนี้ เราก็ปิดเขาอีกตัว โอเคเพื่อนสวย เราเล่นกันได้ครับไฮลอสโดนเวทแรงอยู่ โอเค ดักไว้ก่อนเออ ช่วยกันเคลียร์คีปเพื่อน ให้คีปเข้าบ้านโอเคน่าจะตีแตกอยู่นะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ตีเบา
我と共に到来した。
Team destroyed a turret.
เอาหลอดเลยเพื่อนเร็ว เอาแล้วเพื่อนมีคนเล่นเยอะแล้ว
純粋なる稲妻の力を見せてやろう。
กลับมาเร็วเพื่อน โอเค เราเล่นให้เพื่อนได้ นาตาอย่ามายุ่ง ลากนาตามาฮะ โอเคนาน่าไม่ได้วางไอ้อันติไว้ เกือบไป
Initiate retreat. Launch attack.
ตีคีบไปก่อน ทีมนู้นมีไม่มีตัวดันแล้วนะครับ ถ้ามีก็แค่เป็นแค่เบนอะถ้ามีตัวดันก็คงเป็นแค่เบนนะครับ เราต้องปิดแล้วถ้าเราไม่ปิดเราจะโดนเขาปิดนะสิเพื่อน โอเคน่าจะได้ปิดแล้วน่าจะจบนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ตีชิงโอ้โหน่าน่าเออ จับชูไปก่อน จบฮะจีจีเออ
Victory!
บอกเลยว่าตึงๆตอนนี้นะครับผม ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับผม ตอนนี้เราทำ damage ไป หกหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็แทงไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันนะฮะ แบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน